รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาพบกันในรายการสัจจะชีวิตคุยอย่างบรรจงอัลกุรอานคือทางนำพบกันอย่างนี้ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ในช่วงเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งทางช่องห้าพูดคุยกันนะครับ สนทนากันว่าในเรื่องของอัลกุรอานคือทางนำผมวีรพันธ์โตมีบุญมาพร้อมกับอาจารย์ดรบรรจงโซมณีสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับเราพูดคุยกันอย่างนี้ในทุกเช้าตีห้าถึงตีห้าครึ่ง
ครับผม
วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับว่าในเรื่องผมว่าเรื่องใกล้ๆตัวซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติของ มุสลิมนั้นก็จะทำให้คน ศาสนิกอื่น ที่อยู่แวดล้อมใกล้เคียงกันได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นถึงวิธีปฏิบัติของแต่ละท่านนะครับ
ครับ ครับ
ของของหลักศรัทธาหลักศาสนาต่างๆที่มีอยู่ซึ่งก็จะทำให้สังคมเราอยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุขนะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีความเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี สิ่งที่เราน่าจะต้อง เรียนสอบถามกันก็คือเอาเรื่องใกล้ตัวเรื่องใกล้ๆกับวิถีชีวิตกันก่อนนะครับว่า ในหลักศาสนาอิสลามเนี่ยมีว่าเราจะไม่มีรูปเคารพ
ครับ
คำว่ารูปเคารพในที่นี้ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างไหมครับ เป็นรูปปั้นของใครภาพ จำหลักใดๆของ บุคคลใดก็ตามรวมถึงท่านศาสดา ก็ไม่ได้
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม คือ หลักความเชื่อเนี่ย เชื่อในอัลลอฮ์ เชื่อในศาสดา เชื่อในคัมภีร์ นะ เชื่อในวันสิ้นโลก และปฏิบัติตามเนี่ย
ครับ
คือ เป็นข้อห้ามเลย เพราะว่าการต่อสู้นำมาซึ่งศาสนาอิสลามเนี่ย ในเรื่องของการ เคารพบูชาเจวิต รูปปั้น
คำว่าเจเวตนี่คือ
รูปปั้น
รูปปั้นครับ
สิ่งเหมือนอะไรพวกนี้
ครับ
ได้ต่อสู้เรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะว่า ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ไปเคารพสักการะอะไรต่างๆเป็นการตั้งภาคีมีอำนาจเทียบเทียมพระองค์
ครับ
คือ มุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลาม จะขอความช่วยเหลือได้เฉพาะพระองค์เท่านั้น ไม่ใช่ขอจากศาสดามูฮัมหมัด ไม่จะขอจากศาสนาทูตท่านใด แต่จะต้องขอจากพระองค์เท่านั้น มีอะไรพระองค์บอกว่าขอสิแล้วเราจะให้
ครับ
ฉะนั้นผู้ใดขอแสดงว่ารักและศรัทธามั่นต่อพระองค์
ครับ
ฉะนั้น คุณวีรพันธ์เห็นว่า ไม่เคยเห็น รูปปั้นมุสลิม
ครับ
ในประเทศไทย ไม่เห็น
ประเทศอื่นมีไหมครับ
ผมผมไม่รู้ว่าคืออย่างนี้ ไม่ว่ารูปปั้นของคน รูปสัญลักษณ์ของสัตว์ หรือว่าภาชนะที่มีรูปสัตว์ หรือทำเป็นรูปหนูรูปอะไรก็แล้วแต่เถอะ ไม่เป็นที่อนุญาตที่จะเอาเข้าบ้าน
เอ่อเดี๋ยวเรานึกถึงว่าในในที่สาธารณะที่เราเห็นทั่วไปเราอาจจะมี เอ่อขออภัยผมยกตัวอย่างไม่ได้เทียบเคียงอะไรพูดถึงภาพรวมๆว่าอนุสาวรีย์ที่เป็น เอ่อบุคคล
นะมีพวกทหารหารอะไรต่างๆคืออะไรไม่ได้ไม่ได้
มีลักษณะที่เป็นเชิงสัญลักษณ์ซึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นตัวบุคคลใด
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ
รูปสัตว์ก็ไม่ได้ รูปคนก็ไม่ได้
รูปสัตว์รูปคนไม่ได้
อ่า
อันนั้นคือคือคืออยู่ในที่สาธารณะแต่ว่าอาจารย์พูดถึงว่า
อืม อืม
หมายคลุมรวมมาถึงว่าข้าวของเครื่องใช้
ในบ้าน
ในบ้าน บางทีเรามักจะเห็นสมสมมุติบางทีวัยรุ่นอาจจะนิยมตัวการ์ตูนอ่าครับ
ม้า แพะ
อ่าอะไรสักอย่าง
ม้ากำลังกระเยงขามีแพะ
ครับ
มีอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วก็เป็นนักกอล์ฟ ก็มี
อ่า
เวลาตีกอล์ฟแล้วได้รางวัลเนี่ยมีคนกำลังทำท่าตีอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้หมดเลย ไม่ว่าบุคคลคนนั้นเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามแต่มองแล้วเป็นคน
ครับ
มองแล้วเป็นสัตว์
ครับ
ไม่ได้
อะไรที่เป็นเชิงสัญลักษณ์อย่างเนี้ยไม่ได้นะครับ
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ คุณวีรพันธ์เคยเห็นไหมศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
จะเออครับไม่มี
รูปภาพมีไหม
มันก็ไม่มีเหมือนกัน
เคยเห็นไหม รูปปั้นเคยเห็นไหม
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
อะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์เนี่ยมันไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ ฉะนั้นเนี่ย ซึ่งต่างกับลัทธิความเชื่อของ ศาสนาอื่น
ครับ
ไม่มีเลยฮะ จะไปใส่ เลดแล้วบอกเลดนี้เป็นอย่างนั้น
อ่า ครับ
จะใส่แหวนอย่างนี้แฝนแหวนนี่เป็นนามของอัลลอฮ์อย่างนั้นไม่ใช่ ให้เชื่อในหัวใจ อุปมาอุปไมยแสงสว่างมันเกิดขึ้นได้ชั้นใด โดยหาต้นตอของแสงไม่ได้ชั้นนั้น
ครับ
นั่นคือที่มาของการ ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราไม่เห็นไม่พบแม้แต่ เป็นอะไรก็แต่แต่ว่าเดชานุภาพพลานุภาพของพระองค์นั้นเหนือใหญ่ยิ่งจริงๆ
ครับผมเคย ได้ยินได้ฟังมา
อืม
ว่าแม้กระทั่งภาพถ่ายของ บรรพบุรุษญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับ ถ้าเมื่อท่าน
สิ้น
เสียชีวิตไปแล้วก็จะไม่เก็บไว้จริงๆแล้ว เป็นอย่างนั้นไหมครับ
คือคืออย่างนี้ ตามหลักกันจริงๆของศาสนาอิสลามเนี่ย เอ่อเราสามารถจะติดรูปภาพ เช่น สวนน้ำภูเขา
ครับ
ร่มรื่นลักษณะนี้ได้
ครับครับ
เอ่อเป็นรูปสัตว์ไม่ได้ เป็นรูปคนไม่ได้ แต่หากจะมี
ครับ
คุณก็เก็บไว้ในอัลบั้มในแฟ้มแบบ เปิดดูส่วนตัวไม่ใช่โชว์กันอย่างนั้น
อ๋อครับ
ครับ นี่คือสิ่งแล้วก็แม้กระทั่งประโยคของคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
ที่ทำด้วย อะไรตัวทอง หรือตัวแกะหรือตัวอะไรก็ตามพวกนี้นะ
แม่แม่กำลังจะกำลังจะถาม กำลังจะถามเชียว
ถ้าติด เพื่อว่า ประโยคเหล่านี้สามารถคุ้มครองป้องกันเราได้ไม่ใช่ ไม่ได้ ติดไว้เพื่อกันกันผี กันเหนียว หรือปกป้องคุ้มครองไม่ได้โดยเด็ดขาด
เอ่ออันนี้เวลาเห็นเขาติดเนี่ยไม่สามารถที่จะไปตีความเจตนาเขาได้แต่ว่าอันนี้เป็นข้อสงสัยอันหนึ่งว่าถ้าถ้าเราไม่มีภาพไม่มีรูปเคารพแต่ว่าเคยเห็นว่าบางบางบ้านเนี่ยท่านมีเนี่ยเป็น เป็นเป็นข้อความภาษาอาหรับหรือว่าบางทีเอามาทำเป็นสติ๊กเกอร์ติดที่รถยนต์ก็เคยเห็นอย่างเนี้ย
อันนี้อันนี้สังเกตดูนะว่าถ้ามีภาษาอาหรับหรือว่าที่ติดรถยนต์ก็ดีอะไรก็ดีแล้วมีคำแปลภาษาไทยด้วยยิ่งดีเลย เป็นการเตือนน่ะ เป็นการเตือนเป็นคำสอนที่สามารถคือถ้าติดถ้าแปะถ้าอะไรเป็นเจตนาเพื่อเป็นคำเตือนคำสอนให้เราเนี่ยหันกลับมาอยู่ในแนวทางของอัลกุรอานคือทางนำเนี่ยอันนี้เป็นที่อนุญาต ถ้าติดแล้วคิดว่าช่วยเหลือเราได้ไม่ใช่
สมมติสมมติว่าผมติดไว้ว่าอัลกุรอานคือทางนำ
เป็นผ้ายันอย่างเงี้ยผ้ายัน อ่าเงี้ยได้
อย่างเงี้ยได้
ได้
คือเป็นการเตือนใจเราว่าเราจะทำอะไรก็ตามก็ยึดถือแนวทางนี้
ใช่ หรือว่าติดคำว่าอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งอย่างเงี้ยได้แสดงไม่เอาอื่นมาพึ่งเทียมพระองค์อะไรเงี้ยได้
อืม ครับ
แต่ว่า ถ้าติดว่าอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งที่ ที่หน้าประตูเข้า ใครก็ทำอะไรจะไม่ได้เพราะฉันมีอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งและใช้คำตัวนี้เป็นตัวป้องกันไม่ให้ใครเข้ามายุ่งกับเราไม่ใช่ ประโยคนั้นช่วยเหลือไม่ได้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าคนที่ศรัทธามั่นเนี่ยประโยคนี้ต้องน้องนำมาอยู่หัวใจอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งอัลลอฮ์ให้การช่วยเหลืออัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์ให้อภัยอย่างนี้ได้
ครับทั้งหมดอยู่ที่ใจนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สัญลักษณ์รูปสัตว์ไม่ได้ เลี้ยงสัตว์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ ได้ดิ ได้
เลี้ยงสัตว์สัตว์เลี้ยงสุนัข
เอ่อสุนัตนี่แล้วแต่ บางคนที่มีความยึดมั่นใน คัมภีร์สุนัตจากท่านนบีจริงๆเนี่ยบางคนก็ไม่เลี้ยง มันเลี้ยงเลี้ยงได้เลี้ยงกันขโมยนะแต่มันมีปัญหาน้ำลายอ่ะ
เอ่อตรงเนี้ยเอ่อข้อเท็จจริงในในอัลกุรอานเนี่ยพูดถึงว่าอย่างเพราะว่าเคยได้ยินเป็นสองเอ่อเคยได้ยินส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้ แต่แต่ผมชอบนะเพราะว่าผมผมมีความรู้สึกว่า
คือคือคือ
<laughs> ผมมีความรู้สึกปลอดภัยสมมุติว่าผมวิ่งผ่านไปในชุมชนที่
มุสลิม
มุสลิมเนี่ยผมจะมั่นใจได้ว่า
ไม่มีหมา
<laughs> ผมจะปลอดภัยแน่นอน
คืองี้มันมีปัญหาอย่างนี้นิดหนึ่งว่า คุณเลี้ยงสุนัขเพื่อป้องกันขโมย
ครับ
ได้ แต่ถ้าเกิดสุนัขนั้นมาเลียคุณน้ำลายของสุนัขที่เลียเนี่ย มันละหมาดไม่ได้ โดนเสื้อผ้าละหมาดไม่ได้ โดนตัวละหมาดต้องไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดถึงจะละหมาดได้
ครับ
และอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันมาคุกคีกับเราอะทำไง
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาคนเลี้ยงสุนัขก็เลี้ยงแบบ
ให้คิดดี อ่า ให้ให้คิดให้ดี
เอ่อครับ
แล้วก็เรื่องของสัตว์ อิสลามไม่ส่งเสริมที่จะมากักขังมัน
อ้าว
ถ้าจะกักขังมันเนี่ยแค่ว่าสามีภรรยาเนี่ยมันต้องมีกักขังกันถ้ากักขังโดดเดี่ยวอ่ะ
ครับ
มันไม่เป็นที่ส่งเสริม อย่างนกอย่างเงี้ย
อ๋อ
กรุกรูกรุกรู
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวขออภัยครับเอ่อขออภัย ที่เขาเราเห็นอยู่เป็นที่นิยมกันอยู่โดยทั่วๆไปไม่ได้พูดถึงใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าบางที
ครับ อ่าอ่า มีนกหัวจุกกับนกเขา
ครับ ครับไม่รู้ว่าก็เห็นมีทั่วๆไปแต่นั่นถ้าเป็นลักษณะอย่างเนี้ย
อ่า คือคือ นกมันก็อยากนอนกับแฟนมันอะ นกมันก็อยากหลับนอน
ก็อยากบินของมันไปเรื่อยเปื่อย
เออแล้วเราไปกักกันแล้วมันไม่ได้นอน ประกัดมันก็อยากจะนอน กับตัวเมียแล้วปล่อยมันอยู่ตัวเดียว ผ่องผ่องชนกับลูกเดียว
เพราะยังไงมันต้องอยู่ในขวด
เออคนเดียวกันเออเนี่ยพวกนี้เราต้องดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
เดียว
ถ้าเป็นเราเราคิดยังไง
ก็คงไม่สนุกละ
เออถ้าเราเป็นนกเขา
<laughs> ครับ
แล้วเราจับมาเลี้ยงอย่างดีให้อาหารอย่างดีพ่นน้ำอย่างดี
จะให้เพื่อนขันอย่างเดียวเลย
อ่าขันอย่างเดียวแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ความสุขในสิ่งที่นกมีอยู่
ครับ
แล้วถามว่าเราคิดยังไง มันต้องเอาเรื่องนี้มาด้วยเหตุด้วยผลและอัลเลาะห์ว่ายังไง
นั้นสิ่งที่ที่ ที่ถ้าล่อพูดถึงกับเรื่องกรณีนี้คือ
เออถ้าคุณเอาสัตว์มาเลี้ยงแล้วปล่อยอดตายเนี่ยคุณบาปเอานกมาแข่งขัน เรื่องเสียงอะไรก็ไม่มีในอิสลามมวยยังดูไม่ได้เลย
มวยดูไม่ได้อ้าว
เออ มวยก็ดูไม่ได้ เพราะคนกำลังตีกัน
มัน
แล้วก็มีอารมณ์ ยุแย่ เชียร์
ซ้าย
เออ
ซ้าย
เอออะไรเงี้ยไม่ได้
<laughs> ศอกที่ศอก
เออว่าแต่เล่นเลย มวยเนี่ยนักมวยเนี่ยอิสลามห้ามนะ แล้วไป
เอ๊ะขออภัยผมเคยได้ยินชื่อเหมือนเหมือนเหมือนชื่อแบบเป็น
นี่ท่านวีรบันถ้าพูดเรื่องชื่อมันมุสลิมเนี่ย มูฮัมหมัดอาลี อ่าเงี้ยมุสลิม
<laughs>
นักร้องดังก็มุสลิม
ครับ
นักแสดงดังก็มุสลิม
ครับ
มัน มีเยอะหมด แต่เขามุสลิมเขายืนอยู่ในหลักการของอิสลามหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณไปอยู่บันเทิงคุณก็ไม่ใช่อิสลามที่สมบูรณ์ที่อัลเลาะห์ทรงรัก
ครับ ครับ
คุณเป็นนักดนตรี คุณเป็นนักร้อง
ครับ
คุณเป็นนักแสดง คุณเป็นนักมวย นะและมวยเนี่ย ผู้ชายเนี่ยเขาให้ปิดถึงหัวเข่าใช่ไหม
ครับ
ให้ปิดหมกหมกมิดและนี่ใส่กระจับนุ่งเกงขาสั้นมันก็ไม่เสื้อก็ไม่ได้ใส่ไม่ไม่ใช่หมดเราไปมีอะไรที่
อ่า
ตรงเนี้ยที่
อ๋อเอ่อมงคล
มงคลที่แขน
อ๋อไอ้นี่ยิ่งยิ่งไม่ใช่ใหญ่
มงคลที่ศีรษะยิ่งไปไม่ได้เลยแล้วก็เวลาเข้ามุมไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับเข้ามาที่มุมปั๊บก็จะมือทั้งนวมก็อยู่ท่านี้ แล้วคนที่มาเป่าอ่ะถ้าคนพุทธก็ทำงี้ถ้าอิสลามก็ยกอย่างนี้
ครับ
เวลาพุทธมันทำอย่างนี้ถ้านักมวยเป็นอิสลามก็อย่างนี้อะไรอ่ะ
แต่ขึ้นชื่อว่าไหว้ครูนี่ก็
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วอยู่แล้ว
ไม่มีครูอิสลามไม่มีครู
ครับ
อิสลามมีอัลเลาะห์อย่างเดียว
โอ้นะ
ไม่มี
เอออันนี้ก็ทำให้ได้ความรู้ใหม่แต่ว่าแล้ว
ขออะไรขอจากอัลเลาะห์ เออเครื่องรางของขลังไม่มี
ขออภัยแล้วแล้วแล้วคนที่เขา ที่เขา นี่นะที่เขาที่เขาเป็นนักทั้งหลายเหล่าเนี้ยผมผมเคยได้ยินชื่อได้เคยรู้จัก นักแสดงดนตรีที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับและท่านก็พยายามที่จะสื่อสารหรือท่านบอกท่าน พูดถึงความเป็นมุสลิมอยู่เสมอแสดงความเป็น
ว่าเขาเป็นมุสลิม
ศรัทธาอยู่เสมอ ถ้าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าก็น่าจะ ไม่ใช่เป็นไปตามอัลกุรอานละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มันก็เหมือนกับเราเอา น้ำมันเบนซินเนี่ยไปผสมกับน้ำ แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่อง
ครับ
พอรวมกันแล้วก็คือน้ำมัน แต่น้ำมันที่รวมเนี่ยมันใช้ได้ไหม
ครับ อืมอืม
ใช้ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าน้ำมันเครื่อง ใช้ในการที่จะอุด ความเคลื่อนไหวของเครื่องน้ำมันเบนซินก็ใช้กับนั้นเครื่องเบนซินน้ำมันดีเซลก็ใช้เครื่องดีเซล
ครับ
น้ำมันเครื่องก็มีที่ใส่น้ำมันเครื่องมันมีประโยชน์
ครับ
แต่ละของมันแต่ถ้ามารวมกันแล้วมันไม่ใช่ในเมื่ออิสลามห้ามเนี่ย มันไม่มีข้อสงสัย
ครับ
ถ้ามนุษย์ตีความ นั่นคุณกำลังเอาความรู้สึกวิธีคิดของคุณเข้าไปผสมผสานแล้ว และจะได้ยินประโยชน์ ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้แล้วจะอยู่ร่วมกันกับเขาได้ไง
เอออ่าครับ
เออเนี่ยเนี่ยเขาจะคิดอย่างนี้แต่จริงๆว่า
ครับ
การที่เราไอ้นั่นไม่ได้นี่ไม่ได้แล้วเราอยู่ร่วมกับเขาได้แสดงเราเป็นคนที่มีเกียรติยิ่ง นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอยู่ได้
เหมือนอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์ก็ไปงานเลี้ยงกับเขาได้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆกับเขาได้เพียงแต่ว่า
ได้ ได้ ได้
เราก็แสดงความเคารพ
ใช่
ให้เกียรติงานนั้น
ใช่
การหยุดนิ่งไม่ปฏิบัติตามพิธีกรรม
ครับ
อื่นๆซึ่งอยู่นอกเหนือ
หลักศรัทธา
หลักศาสนา หลักศรัทธาของอิสลามเนี่ยเราก็อยู่ได้
นั่นเป็นการให้เกียรติ
เราก็ให้เกียรติเขา
ใช่
นะครับ
แล้วถ้าเรือพันไปดูแล้วถ้าเกิดเป็นเจ้ามุสลิมคนใดคนหนึ่งนะอะไรก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
คนนี้พอปล่อยเบื้องเบื้องเบื้องท้ายของชีวิตเบื้องปลายเป็นคนที่ไม่มีเกียรติไม่มีราคาไม่มีค่า
ครับ
น่าจะเหี่ยวย่นดำมอง ไม่มีใครสนใจ
ครับ
เพราะอะไรเขาไม่ได้รับเกียรติที่เราให้ เขาทำลายเกียรติของเขาด้วยตัวเขาเอง
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินพันล้าน หรือห้าร้อยล้านมันช่วยอะไรคุณได้ เพราะเงินต่างๆที่ได้มานั้นเนี่ย คุณจะได้มาด้วยความบริสุทธิ์จริงแต่คุณปฏิเสธการได้มา ว่าเงินเหล่านั้นเนี่ยมาจากเราคุณบอกมาจากด้วยความสามารถของคุณถ้าคุณไม่พยายามคุณก็ไม่ได้สิ่งนี้ คุณยอมรับว่าความยิ่งใหญ่มาจากคุณซวยเลย
ซึ่ง ซึ่งอันนี้เขาเขาเขาเชื่อว่า หรือว่าใครก็ต้องเชื่อว่าข้อเท็จจริงก็คือมาจาก ความสามารถของเขา
เออแต่ ใครก็ตาม ที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าซวย ปีนี้ซวย นะดวงไม่ดีอะไรพวกนี้
ครับอืมอืมอืม
พวกนี้หลุดหมดเลย หลุด
ครับ
ถ้าทุกอย่างไม่ได้มาจากพระเจ้านี่หลุดหมดเลย
ครับ
หลุดหมดเลยเอ่อป่วย
ครับ
อัลลอฮ์ทดสอบ ร่างกายแข็งแรง อัลลอฮ์เมตตา
ครับ
ทำมาค้าขายเจริญ อัลลอฮ์ให้โอกาสและทดสอบเราว่าเราได้ค้าขายเจริญแล้วเราจะชำระซะกาตหรือเปล่า เวลาอัลลอฮ์ให้ยากจน นะเจ๊งขาดทุน ค่อยเกิดสติว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ เราพลาดเพราะถูกหลอก ต่อไปเราก็ต้องใช้ปัญญานิดหนึ่งในการทำให้รอบคอบอย่างนี้เป็นต้นทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์
อ๋อถ้าเป็นโดยหลักศรัทธาก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่ พระเจ้าสร้างขึ้นโดยอัลเลาะห์
ใช่ ทดสอบ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกอย่างมาจากนั้นหมด
ความเป็นไปต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นโดย
ใช่ เราจะเสียชีวิตด้วยเหตุใดก็แล้วแต่
โดยสิ่งเหล่า ครับ
แต่ในประโยคนึงอย่าโยนตัวเองสู่ความหายนะ ฆ่าตัวตายอย่างนี้ ดูมันหมิ่นเหม่ในการเดินทางยังไปอย่างนี้ บอกอย่าเล่นมีดแล้วไปเล่นอย่างเงี้ย
เขาบอกว่า อิสลามถือว่าในสากลจักรวาลทั้งหลาย มีพระเจ้าที่เที่ยงแท้เพียงองค์เดียวเป็นผู้สร้างสากลจักรวาลและเป็นผู้บริหารควบคุมโลกนี้มิได้เกิดด้วยความบังเอิญ ถ้าเกิดโดยบังเอิญมันจะมีระบบระเบียบแบบแผนในการโคจรไม่ได้ทั้งหมดเป็นเรื่องของพระเจ้า
ควบคุม
ควบคุม
control ด้วยอัลลอฮ์
ซึ่งซึ่งรวมถึง มนุษย์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ความเป็นไปทั้งหลาย เพียงแต่ว่าเราก็ดำเนินชีวิตไปตามแนวทาง
ครับ
ที่ที่ได้ทรงบัญญัติไว้
ในอัลกุรอาน
อย่าไปหาเรื่องใส่ตัว
คิดเองทำเองเข้าใจเอง
ไม่ต้องไปตีความเองนะครับอันนี้ก็คือหลักการสำคัญของหลักศาสนาอิสลามนะครับอัลกุรอานคือทางนำถ้าเรายึดถือเอ่อเป็นทางนำทั้งนี้ผมว่า
ครับ
ไม่ได้จำเพาะเจาะจงเพราะว่าอัลกุรอานก็คือหลักการที่ สร้างขึ้นกำหนดขึ้นบัญญัติขึ้น
อัลลอฮ์ได้ประทานมาเพื่อเป็นทางนำของมนุษยชาติ
ของมนุษยชาตินะครับ ถ้าเรานำมาใช้ได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเรา
ครับ ครับ
นะครับในหลายเรื่องเรื่องราวต่างๆเท่าที่ผมได้อ่านมาหรือได้สนทนามากับอาจารย์ดอกเตอร์บรรจงก็จะพบหลายเรื่องนะมันเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันของเราที่จะทำให้เราปลอดภัยและอยู่อย่างเป็นปกติสุขได้ครับ
ครับ ครับ แล้วท่านวีรพันธ์ถึงแม้ไม่ได้เป็นมุสลิมก็ตามเนี่ยยังสามารถที่เก็บประโยคใดประโยคหนึ่งเนี่ย ไปเป็น บรรทัดฐานในการที่จะปฏิบัติก็ได้
ครับ
หรือบางครั้งปฏิบัติมาแล้วปรากฏว่าไม่รู้พอมาดูในคัมภีร์ไอ้
ใช่
แท้ๆอยู่ในนี้เอง
ครับ
ครับ
ได้ครับเวลาของรายการ สัจจะชีวิตคุยอย่างบรรจงอัลกุรอานคือทางนำสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับคุณผู้ชม ผมวีรพันธ์โตมีบุญและอาจารย์ดอกเตอร์บรรจงโซมณีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าตีห้าถึงตีห้าครึ่งช่องห้าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ